<coughs> ฮัลโหล test test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ที่ผมต้อง test ไมค์นะครับก็เพราะว่าผมเพิ่งจะเปลี่ยนไมค์ใหม่มานะครับในรอบ 7 ปีเลยนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงผมจะแปลกไปกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าเสียงผมมันดีขึ้นทุกคนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะอันนี้ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเสียงผมเป็นยังไงโอเคไหมกับไมค์นี้หรือจะไปใช้ไมค์เดิมดี ก็ไม่มีอะไรครับที่จริงโปรเต้มันไม่ได้ test ไมค์หรอกมันแค่อยากจะอวดไมค์ใหม่เฉยๆนะขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop ร้านเติมเกมที่ผมไว้ใจมามากกว่า 90 ปี ไม่ว่าจะเติม One Punch Man เกมมือถืออื่นๆต่างๆก็มีสะดวกรวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยและในที่สุดตัวละครกระบองเหล็ก Metal Bat เหวี่ยงไม้เบสบอลซัดชัยชนะอย่างเต็มแรงแบบโฮมรันฮีโร่แต่งกายสไตล์ทันสมัยอันนี้คือทันสมัยแล้วใช่ไหมเมื่อผมเห็นกระบองเหล็กตัวนี้เนี่ยก็ทำให้นึกถึงกระบองเหล็กของคุณกายหงิดนะครับที่เราเคยโดนปั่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 นจนตุยหมดทีม
เหลืออยู่2ตัวแล้วครับผมเฮ้ยผมไม่ไหววะได้ปั่นแล้วไงกระบองเลยกูได้ปั่นละ ปั่นไปอีกทีหนึ่ง มาดิปั่นอีกที ลูกก็ปั่นมัน ลูกก็ปั่นมันกระบอกเลยจะดาวลูกบอลลูกบอล ชนะเฉย
และเจ้ากระบองเหล็กก็เป็นตัวสุดท้ายด้วยนะที่คุณกายหงิดเขาได้ทำการสุ่มนะครับก่อนที่เขาจะเลิกเล่นไปและผมก็เพิ่งจะอัดคลิปสุ่มเจ้ากระบองเหล็กไปนะครับกับพี่ไม้บอกเลยนะครับว่าตัวละครมันค่อนข้างโกงมากๆมันสามารถเอามาเคาน์เตอร์กาโร่ได้แบบตึงๆเลยและผมก็ได้ทำการเติมแพ็คไปเรียบร้อยแล้วครับกับตรงนี้รับมาทั้งหมดเลย300คูปองหรือประมาณ 1,800 บาทครับแน่นอนว่าเติมกับ CookieLand Shop อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตัวดำของผมก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีตัวดำถึง281ใบซึ่งในวันนี้นะครับผมคิดว่าเราจะทำเป็น part 2นะแล้วเราก็หวังว่าจะไม่เกลือด้วยเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ตั๋วเรายังมีไม่พอเราก็ต้องไปเติมเงินกันก่อนแต่ผมก็จะเริ่มต้นจากเติมเงินรายวันไปก่อนนะครับตรงนี้179 บาทเติมรายวันเสร็จปุ๊บมากดรายสัปดาห์ซะหน่อยมีแพ็คนี้อยู่นะครับสุ่มเพชรลูหลา39 บาท 2,800 เพชรได้70ไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวเราเอาดวงเราไปใช้กับตัวดำไงคิดในแง่ดีไว้ก่อนเดี๋ยวเรามากับแพ็คตัวดำแพ็คแรกฮะ79 บาทมีโอกาสได้12ใบ ได้3ใบก็โอเคแล้วก็ขอชิมลางแพ็คสเต็ปซะหน่อยหนึ่งนะกับ109 บาทขอได้6ใบกับ11ใบก็พอละยังไงอุ้ยเฮ้ยวันนี้เจมันใจดีแปลกๆหรือเปล่าไหนๆก็ได้11ใบละขอกดต่อยแพ็คหนึ่งเขาเรียกว่าแพ็คทีเผลอเรียบร้อยเลยทีเผลอโดน GM เล่นแบบทีเผลอบ้างไงงั้นขออีกสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะถ้าออก33ใบผมจะสุ่มต่อแต่ถ้าไม่ออกผมไม่เอาละผมบอกไว้ตรงนี้ผมลั่นวาจาไว้ตรงนี้8ใบโอเคสงสัยเขาไม่อยากได้ตังเรามั้ง GM ผมมีตัวดำถึง303ใบแล้วก็เพียงพอที่จะสุ่มได้ถึง part 3เอ้ย part 3เวอร์ไปน่าจะได้ part 2ก่อนตอนนี้และไอเทมปลุกตื่นของเรานะครับก็จะมีหินพัฒนาฮีโร่ถึง1อันถ้าจะทำถึง part 2โดยไม่โดนการันตีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอไหววันนี้ดวงเราจะไม่โดนการันตีเลี้ยวมาเลยครับกับตู้กาชาตู้ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาซึ่งผมก็มาสุ่มนะครับเป็นวันที่2นะเพิ่งจะมาอัดคลิปนะแล้วเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเรากดไปกันก่อนเลยครับกับ10ใบแรกตรงนี้กดข้ามไปแบบไม่มีเยื่อใยรู้สึกว่า roll แรกก็จะตามนั้นแหละครับทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมา5ปีเนี่ยเคยดวงดีสุ่มได้แบบ10ใบแรกแล้วออกมาแค่ครั้งเดียวเองนะครับแล้วเราไปกันต่อเนื่อง20ใบเดี๋ยวนี้ได้ดูกันยาวๆแน่นอนเพราะคิดว่าผมน่าจะโดน200ใบขึ้นแน่ๆเพราะเราจะเอา part 2ให้ได้ในวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหินพัฒนาหิน UR อันแรกจะออกกันที่ roll ที่เท่าไหร่ไปกันต่อกับ 30 เราจะสุ่มไปนับไปแบบเป๊ะๆยังไงแล้วยังไง roll นี้จึ๊บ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 เรียบร้อย30ใบปล่อยไปก่อนเขาเรียกว่าออยเหยื่อแล้วมาตรงนี้4เฮ้ย40ออกหินพัฒนามาแล้ว1ทุกคน40ใบดวงเรามาเร็วจะจัดเมื่อเราได้หินพัฒนาแล้วนะครับผมขออนุญาตนะใช้สูตรย้าย channel จาก channel ที่1นะครับเราจะไปแนว2เลยแล้วเรามากดสุ่มกันเลยกดใส่ไก่สดกดสดๆหมดจดหมดเปลือกไปกันต่อกับ roll ที่5นะครับเพิ่งจะ50ใบนะทุกคนแล้วยังไงมาไม่มาไปกันต่อครับที่60นี่ไปต่อโอ้โหมาลื่นปลื้ดเลยเอ้ยแต่ว่ามาครับข้าคือบอสแห่งเผ่าทะเลลึกผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่งราชาทะเลลึกเลยเนี่ย โอ้ ไอเจ้าอีกาซาไนโอ้โหแล้วหลุด rate มาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วหลุด rate เหมือนพี่ไม้เลยตัวแรกของพี่ไม้เขาหลุด rate เป็น Tank Top Master แล้วเราไปต่อครับทุกคนเอ้ยสุ่มมากี่ครั้งเลยเนี่ย70หรือเปล่าถือว่าออกมา2ทองค่อนข้างไวนะ70นะครับ roll นี้นะแล้วมา2ม่วงแล้วมาอีกสักนิดไหมไม่มาเดี๋ยวเราไปทำสูตรเดิมครับสูตรย้าย channel ของเรานะไปสุ่มแบบรวดเร็วรอบที่80ฮะข้ามไปเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมมีลูกหินมีลูกแก้วไหมมีไหมไม่มี80และ90ต่อเนื่องเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปเช็คอินที่180ก่อนนะเดี๋ยวยังไงครับ roll นี้จับจับจับมา1ม่วงสุดท้ายปิดท้ายแล้วไปต่อเลยอันนี้ก็จะเป็นรอบที่100แล้วนะครับ100ใบละกดข้ามไปเหมือนเดิมมาก่อน 1S เอ้ยลูกแก้วออกอีกแล้วลูกแก้วออก2ลูกแล้วครับสุ่มไปแค่100เดียวเอง100นะครับแล้วได้ลูกแก้ว2ลูกกับตัวละคร1ตัวนะครับแต่ตัวละครหลุด rate ไม่เป็นไรนะเท่ากับว่าถ้าเราได้หินกลมตอนนี้นะครับเราสามารถอัญเชิญตัวละครได้เลยนะครับแล้วก็ทำเป็น part 1ได้เลยนะเดี๋ยวมาดูว่า part 1เราจะโดนกี่ใบนะครับขอ part แรกมาก่อนสิหินกลมมาติดๆได้ไหม แต่เป้าหมายของเรานะครับก็จะเป็น part 2อย่างที่บอกซึ่ง part 2มันก็ต้องได้หินกลมมาก่อนแต่หินกลมยังไม่ออกตอนนี้ก็เริ่มจะแปลกๆอยู่เหมือนกันออกแต่หินเหลี่ยมให้ผมหมดไป120ใบแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปกันต่อผมจำได้พี่ไมค์เขาโดนไปประมาณ130นะครับกับ part แรกมาดูว่าเราโดน130ใบเท่ากันหรือเปล่าเหมือนกันไหมล็อกให้ไหมไม่มาโอ้โหดวงเราค่อนข้างเกลือเรียกได้ว่าดวงเกลือกว่าพี่ไมค์เดี๋ยวไปต่อครับเท่าไหร่แล้วไม่รู้140เฮ้ยเอ้าหินกลมเอ้ยหินกลมออกเสร็จปุ๊บแล้วตัวละครโผล่มาเลยครับน้องสาวของฉันกำลังทำการแสดงเปียโนอยู่แต่ว่าตัวนี้ถูกต้องครับโอ้ราวจ้าเมทัลแบทโอ้โหดู roll นี้ครับอย่างเวอร์ทั้งหินกลมทั้งตัวละครเท่ากับว่าเราโดนประมาณ140ใบนะครับเราก็สามารถอัญเชิญตัวละคร UR ได้แล้วครับนี่เราก็ไปรับของมาเลยนะทุกคน140ใบนะครับกับ part แรกงั้นเดี๋ยวเราไปทำ part แรกกันก่อนเลยครับเราก็ทำการเปิดรูปไปเลยอุ้ยเพิ่มอันละหมื่นและทำการอัญเชิญปลุกตื่นเมทัลแบทตัวละครสุดตึงสุดโหดที่คุณกายหงิดสุ่มแล้วก็เลิกเล่น โยโอ้โหแล้วดูมันฟาดเดี๋ยวต้องรอดูอาวุธเฉพาะนะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่าซึ่งตอนไม่มีอาวุธเฉพาะเนี่ยดูไม่ได้เลยแต่ประเด็นคือ part 1มันยังแบบเฉยๆไงถ้าเราจะได้เปรียบในสงครามเราก็ต้องทำ part 2นะครับตัวนี้โอ้โหใช้คำว่าสงครามกันเลยทีเดียวแล้วเราไปกันต่อกับ part 2ขออย่างเดียวครับวันนี้อย่าโดนการันตีเลยแค่ไม่การันตีให้ผมก็ดีใจมากๆแล้วแล้วไปกันต่อตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วครับและเราก็หมดตัวดำไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนกันแล้วยังไงคุณผู้ชมดอกนี้ SR มาตัวสุดท้ายปีจากจึ๊บจึ๊บจึ๊บสักหนึ่งไหมโอ้โหไม่มาว่ะความรู้สึกผมเริ่มมาแล้วไม่ roll นี้ก็ roll หน้ามาแน่ๆครับหนึ่งหินหนึ่งกลมอ่ะมันต้องมีอ่ะหนึ่งหินหนึ่งกลมอ่ะไม่ roll นี้ก็ roll หน้านะทุกคนดูของจริงอ่ะ roll นี้ไม่มางั้น roll หน้าผมมั่นใจ roll นี้แหละแน่ๆความรู้สึกมันบอกความรู้สึกมันบอกว่าจะเกลือเริ่มแปลกๆแล้วเหมือน GM ออยเหยื่อให้เราได้ pass 1ไปก่อนแต่พอ pass 2เราจะไม่อันนี้ไงหินเหลี่ยมมาแล้วแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมอย่าหมดแล้วไงซึ่งตอนนี้นะครับเราก็หมดไป200ใบแล้วนะแล้วเราก็มารับอันนี้ก่อนนะครับเพราะเราสุ่มครบ180ใบแล้วนะครับเพราะเราเกินไป200แล้วด้วยซึ่งเราก็มีหินพัฒนาฮีโร่นะครับ3กับหินกลม1เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่หินกลมหินเดียวเท่านั้นครับทุกคนเห็นไหมแค่หินกลมหินเดียวเราก็จะปิดฉากตู้นี้ได้เลยถ้าผมสุ่มจนได้หินกลมมาก็คือจบเลยครับเฮ้ยขอเถอะหินกลมเพื่อประหยัดไปตัวหน้าเกโรเกโรมันจะเข้าแล้วคอใหม่สุดตึงหินกลมมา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 ถ้าโดนการันตีนะมันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหผมจะเสียใจมากผมจะร้องไห้ไป3วัน7วันขอเธอขอเธอขอเธอขอหินกลมเธอขอหินกลมเธอโอ้โหตัวละครไม่เอาตัวละครครับอยากได้หินกลมอย่างเดียวแอดมิน GM ขอทีเสกให้หน่อยอย่าต้องไปถึงการันตีกันเลยเห็นใจผู้เล่นตาดำๆด้วยเถอะนะอ่อนและอ่อนขนาดนี้แล้วให้อีก20ใบอีก20ใบแล้วเราจบกันนะอย่ากินตัวดำผมไปมากกว่านี้เลยอึ๊บ10ใบนี้แหละขอภายใน10ใบนี้สาธุโดน250ใบก็ยังโอเคอยู่อย่าให้มันไปถึง300ก็พออย่าให้มันไปเฮ้ยและเรียบร้อยครับ250ใบ GM ไม่เอาการันตีจากโปเต้ในคลิปนี้ถือว่าโอเคมากๆที่ผมไม่โดนการันตีและแถมเก็บตัวดำได้อีก53ใบแล้วเราก็มารับตรงนี้นะครับเพราะเราสุ่มครบ250เนี่ยมันก็ได้เศษตัวละครเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ได้หินพัฒนามาอีกหนึ่งหินนะนี่เราก็เก็บไว้ทำตัวหน้าก็ได้นี่250ไม่ถึง300เยอะ ซึ่ง part 1กับ part 2นะครับก็จะต่างกันที่ใน meta นี้นะครับเมื่อกาโร่มันตุย turn 7ใช่ไหมกระบองเหล็กนะครับก็จะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาถ้าเป็น part 1นะครับมันจะฟื้นคืนชีพแค่2ครั้งแต่ถ้าเป็น part 2มันจะฟื้นคืนชีพได้3ครั้งฮะแล้วก็จะได้ตรงลด damage กดดันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจาก 30% กลายเป็น 40% นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาถ้าเป็น part 1นะจะมีเลือด 110% ครับแต่ถ้าเป็น part 2จะมีเลือดถึง 200% หรือว่าเลือด2หลอดเลยนั่นเองหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ part 1กับ part 2นะซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะสำหรับ part 2เนี่ยแต่ระดับตัว bug อย่างเรานะครับในเซิร์ฟ666เราก็จะไม่สนใจแล้วก็ทำไปเลยยังไงล่ะเรียบร้อยแล้วครับเป็น part 12แบบตึงๆซึ่งตัวนี้นะครับผมขอแนะนำคนที่มีตัวสุ่มน้อยเลยนะครับว่าสามารถข้ามได้นะหรือว่าใครจะสุ่มนะครับก็สามารถเล่น part 1ได้นะทีมผมมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับซึ่งก็คือเราต้องเอาเฟรย่าเปลวไฟออกใช่ไหมแล้วตัวละครของเราก็จะกลายเป็น meta ล่าสุดไปเลยนั่นเองโคตรเฟี้ยวและทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหมมันยังเป็นสีขาวดำอยู่นะครับตรงนี้เราก็จะทำการอัญเชิญกระบองเหล็ก SR Plus ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีไอเทมปลุกตื่นของกระบองเหล็กแล้วที่เคยสุ่มได้ก่อนหน้านี้แล้วก็หินพัฒนาฮีโร่นะครับมีอยู่1หินขาดอีก3ใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะคิดว่าเฮ้ยโปเต้มันจะเอามาจากไหนต้อง3หินซึ่งผมก็มีเรียบร้อยแล้วครับนี่กล่องเลือกพัฒนาที่ผมดองไว้ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟได้เวลามาใช้สักทีนะครับตอนนี้และเราก็เลือกฮีโร่ไปเลยครับทั้ง3หิน ซึ่งเราสามารถอัญเชิญได้ 2 ตัวนะครับว่าเราจะเลือกเมทัลแบทหรือว่าแฟลชประกายแสงแต่คลิปนี้ไม่ใช่วันของนายแฟลชประกายแสงคลิปนี้มันเพื่อเมทัลแบทเท่านั้นเดี๋ยวเราก็ไปทำการอัญเชิญกระบองเหล็ก SNR Plus ลูกรักกายหงิดเข้ามา แต่เราก็ไม่ได้เอามาเล่นนะครับเอามาสิงร่าง UR เท่านั้นเองโอ้ดูดิโอ้โห skill effect มันเท่กว่าตัวละคร UR เยอะเลยอะเทียบกับตัวละคร UR ปัจจุบันไม่ติดเลยร่างนี้โคตรเท่โคตรสวยแต่เราก็มาเปิดใช้ตรงนี้เลยครับพลังเพิ่มมา 680,000 เพิ่มมาโคตรจะเยอะทุกคนดูมันได้ status พลังโจมตีได้เกราะได้เลือดแล้วก็ได้ความเร็วด้วยนะครับตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับไมค์ใหม่เอ้ยไม่ใช่เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับดวงของฉันที่โดนแค่250ใบก็ได้ถึง part 2ใครที่โดนน้อยกว่านี้ก็สามารถมาขิงผมได้นะที่ใต้คอมเมนต์ผมก็จะไปกดหัวใจให้แล้วก็จะลบคอมเมนต์ทิ้งไปซะเพราะว่าผมอิจฉาโอเคครับและส่วนในวันนี้นะครับผมโบเต้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาปั้นกระบองเหล็กนะครับให้เป็นตัวตึงทำ damage แบบโหดๆส่วนคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันนะไปละจุ๊บจุ๊บ